สวัสดีครับ สวัสดี เข้าสู่ต้อนรับช่องทีมงานบ่าวแป้นซาวด์ Channel ทางช่องยูทูบวันนี้อ่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้มาติดไฟประดับงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สนามตลาดนัดอำเภอปรางค์กู่เยื้อง คูโบต้าพี่น้องครับที่เก่าที่เดิมที่บ่าวแป้นเคยมาติดตั้งไฟงานบอยศิริชัยแอนด์อรดีคอนเสิร์ตมินิที่ผ่านมาพี่น้องครับ มื้อนี้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนะครับ มื้อแลงม่วนซื่นกันโนแซวจวดจาดฟาดบุ่มนะครับ มื้อแลงเต้ยเสดิร์ดนะครับ เข้ากับผู้นำทีมงานนะครับ ฮับบอสโจ ยมนินทร์ จบแบบเท่ๆ หนึ่งเขาให้แม่แน่นะครับ แล้วก็สาวหมอลำไอดอลนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อแลงนะครับ มาซื้อกันเอาแซวกันก็มา ระบบไฟประดับเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเจ้าศรัทธาครับ ที่ให้ความวางใจกับทีมงานบ่าวแป้นไฟประดับมื้อนี้ได้มาติดตั้งระบบไฟให้พี่น้อง ขอบคุณป๋าชัยสังสีซิ่งนะครับ ขอบคุณยายจอยนะครับ ง่าหอมนะครับ อ่ะ พี่น้องเอาใหม่มื้อหนึ่ง เน็ตหลุดนะครับ พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องครับ คือเก่าคือเดิม ทีมงานบ่าวแป้นซาวด์ไฟประดับนี่นะครับ ที่ตลาดอำเภอปรางค์กู่ ตลาดนัดพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในนี่ครับ ไปเบิ่งข้างใน พ่อค้าแม่ขายกำลังขายของ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้ว อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์พี่น้องครับ แม่ค้ากำลังตำส้ม <laughs> ส้มตำเจ๊แดงพี่น้องครับ ตำซั่ว ตำมั่ว ตำป่า ตำปู ตำ โอ้ ตำทุกตำพี่น้องอ่ะ นะครับ อ่ะครับ ปลาหมึกก็มีนะครับ ลูกซอกลูกชิ้นพี่น้องครับ ผุ้นแม่ค้าสวยๆ พี่น้องครับ <laughs> 10 บาทเด้อ 10 บาท <laughs> เอ้ย แล้วไปทางไหนล่ะ ป่าชัย อ่ะ พร้อมเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างใน เห็นแล้วพี่น้อง บุญระบบไฟมับมับมับ เออ อลังการงานสร้างพี่น้อง ป๊าด เวทีปีนี้คืออลังการเลยพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งมาชมมื้อแลงนะครับ ตู้แขวนนะครับ ข้างหนึ่งสองข้างพี่น้องครับ โอ้ย ดิ่งกันเลย มาแล้ว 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 คือมาเละคักแท้ เต้ยสอดแจ้งพี่น้องมื้อแลงนะครับ ระบบเสียงวอเทคคือเก่า สุดยอดระบบเสียงครับ มื้อนี้สาวน้อยซิสเต็มนะครับ ชอช้างซิสเต็มบ่ ระบบเสียง อลังการเลยว่ะ สุดยอด สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ มื้อนี้ที่สนามอำเภอปรางค์กู่ครับพี่น้อง สังกะสี ป่าชัยสังกะสี แล้วก็บ่เป็นนะครับ ไฟประดับครับ ชมบรรยากาศนะครับ ยามแลงนะครับ สีลอยตะเว็นใหม่ๆ นะครับ ครับ คอนวอย ทีมคอนวอยกำลังติดตั้งไฟนะครับ โอ้ ละเอียดปะ ทีมสังกะสี ป่าชัย ป่าไซ ให้ละรถอันนี้ เอามาจอดนี่แม่นบ่ป๋า เดี๋ยวๆ สิบอกเพิ่นอยู่ ให้ละเพิ่นเรียกเขามาปองได้ล่ะ จังหวะเนี่ยติ ฮะ เต็มแล้ว จอดไสซั่น อยู่หม่องนี้ได้บ่นี่
ได้ ได้ ได้
เนาะ หม่องนี้เนาะ เดี๋ยว โอ้ เนี่ยครับ เขาขังไว้เลยบ่นี่ ขังไว้นี่ครับ เบื้องหลังของทีมงานหมอลำนะครับ อาจารย์เหลี่ยมมันทางใดเนาะ นักดนตรีเนาะนี่ อาจารย์เหลี่ยม อาจารย์เหลี่ยม โอ้ย ปานบุญบั้งไฟ เอ้ย แล้วจอดหม่องใดล่ะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่ง
ไม่ร้อนหรอ
นี่คือเบื้องหลังนะครับ หมอลำ ไปทางไหนล่ะ เอ้า คือบ่เห็น โอ้ พุ้นวนอยู่พุ้น <laughs> วนอยู่ เข้านี่บ่ได้อีนี่ ห้ามจอด ห้ามจอด เพิ่นว่า เข้านี่ได้บ่ นี่นะ นี่ นี่หม่องนี้ เออ นี่ได้หม่องนี้เด้ เข้าบ่ได้แล้ว พี่น้องสวัสดีครับทุกท่านครับ พอได้ พอบังนี้บ่ล่ะ เอาบังนี้บ่ล่ะ เราบ่ให้จอดแล้วหม่องนี้ จอดใส่วะ มันเป็นพื้นที่ของ FC ไปจอดอยู่พู้นก็ใกล้แล้วที่ย่างเข้ามาแม่นบ่ นั่นที่จอดนั่น
ว่าจอดเขาก็
แล้วแต่ แล้วแต่ ถ้าจอดหม่องนี้ก็มันสิได้ เพราะว่าป่าใจเพิ่นเนี่ยนะสิเปิดสังกะสีเขาแอบๆ ไว้
มันมีหม่องเขาดีแล้ว เขาเข้าแต่ก่อนหมู่ เขาแล่นข้างใน
แม่น
เขาก็แล่นแล้วเขาก็ตั้ง
เอาจอดนี่ได้บ่ซั่น ข้างนี้ได้บ่ เอาข้างนี้ก็ได้ แต่ว่าแอบๆ เขานี่จังซี่นะ
ใกล้
มันบ่ใกล้ดอก เขาก็ย่างหลังกันไป
มันใกล้เขา
อยู่หม่องหั้นได้จอดได้บ่
เอาเดี๋ยวเราก็ปิดแล้ว
เขาปิดเลยบ่ เดี๋ยว ไอ้เหี้ย จอดนี่ได้บ่นี่ นี่ นี่แม่ หม่องนี่แม่ เดี๋ยว นี่นะ จอดนี่ได้บ่นั่นน่ะ ข้างๆ นั่น จอดข้างๆ เลย มันหยังดอก ห้องหันจอด ไอ้หาจอดรถได้บ่ นี่ ข้างๆ นี่ได้บ่
ฝั่งไหน
นี่หม่องนี่ นี่
นอกกำแพงนี่นะ
เขาบ่ให้จอดบ่ อ๋อ แล้วสั่งกับเขาโป้งนี่เดี๋ยว เอาเนี่ยนะ เสือกออกก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเขาดิ ฮะ ไปหาหม่องจอดดิสัตว์ โอเค อ่ะ สั่งกันได้ แม่น จอดน้ำพุก็ได้ ครับ มาเบิ่ง โอ้ย บุญบั้งไฟปรางค์กู่มื้อนี้ บุญบั้งไฟปรางค์กู่ ป้าแจ้ไปทาง เออ บรรยากาศงามเลย เอ้ย
อันนี้บักจอบบ่ ให้ยืมหน่อย
อะไรวะครับ
บักจอบ
บักจอบบ่มีครับ
รถสังกะสีครับ บ่แม่นรถบัก
บ่มีเด้ครับ
จอดบ่ได้ซ้ำ เขาบ่ให้จอดซ้ำอยู่นี่
ข้างในบ่
เออ พุ้นแล้ว ไปจอดข้างนอกแล้ว พี่เขายังนี่
ยังอยู่ครับ
ยังบ่ มื้อแลงเนาะ จังว่ากัน
บ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวเลย
อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจังว่ากันใหม่มื้อแลง อุ้ย ฝนเนาะ <laughs> โอ้ย สีสันแล้วพุ้น อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามครับ